สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 ข้อ 20 ถึง 27 พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้า ตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมรรคาของพระยาเวห์ และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้าไม่ได้ผลักกฎเกณฑ์ของพระองค์ไปเลย ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้น พระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้า ตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง พระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้น พระองค์จะทรงทำให้ต่ำลง พี่น้องครับ วันนี้เรามั่นใจในชีวิตเหมือนกษัตริย์ดาวิดว่าชีวิตของท่านเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานไหมครับ พระยาเวห์จึงประทานรางวัลและสิ่งดีๆมากมาย เพราะกษัตริย์ดาวิดเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์นะครับ พี่น้องครับ วันนี้เราเองก็เป็นคนชอบธรรมแล้วในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับ โดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอให้เรารักษาถ้อยคำของพระองค์ให้เป็นจริงในชีวิตของเรา ไม่ใช่เพียงแค่รู้เพื่อที่จะเอาไปไว้อวดคนอื่นว่าเรารู้เยอะ รู้มาก รู้ดี พี่น้องครับ หากชีวิตของเราเป็นจริงตามพระเจ้าของพระเจ้า เราจะได้รับรางวัลมากมายนะครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อ9จากฉบับ1971นะครับ ดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าที่ทำให้เรามั่นใจในพระคุณของพระองค์ที่ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมแล้ว และเพราะพระคุณนั้นจึงทำให้เรารักษาชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าทุกประการนะครับ แต่ถ้าหากเราอยู่ในพระเจ้าแล้วยังไม่ปฏิบัติตามคำของพระองค์ นั่นหมายความว่าเราเป็นปฏิปักษ์ตั้งตัวเองเป็นศัตรูกับพระเจ้า พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนชอบธรรมของพระองค์นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ที่ยังคงมีพระเมตตาคุณกับคนที่รักพระองค์และคนที่ตอบสนองต่อพระองค์ด้วยการเชื่อฟังเสมอ ขอพระคุณของพระเจ้าและความรักของพระองค์จะนำหน้าเรา คุ้มครองเราและขอกำลังที่มาจากพระองค์จากพระวิญญาณของพระองค์ ที่จะให้กำลังเราในการเชื่อฟังพระองค์ในการที่จะติดตามพระองค์ทุกวันคืนตลอดทุกเรื่องราวในชีวิตที่เราจะไว้วางใจในพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงครอบครองเหนือทุกสิ่ง ผู้ทรงนำหน้าเราสู่สิ่งที่ดีที่สุด ขอพระเจ้าเมตตา ที่เราจะเป็นคนที่รักพระองค์และซื่อสัตย์ไว้วางใจจงรักภักดีต่อพระองค์ และเรารู้ว่า พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียม พระองค์จะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้สำหรับชีวิตของเราแน่นอนพระองค์เจ้าค่ะเรามั่นใจและไว้วางใจในพระองค์ ขอให้ทุกอย่างจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราอยู่ในวันเวลาของพระองค์เสมอ ขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอบพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ